สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้อยู่ข่อย Care Studio เนาะ มื้อนี้แบบว่าบ่ต้องสงสัยทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งปลาน้อย เออ ซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็ทีมงานของเฮาลงไปสอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็ถ่าเก็บปลานั่นเองทุกคน พุ่นเขากำลังลงไปอยู่พุ่นน่ะ เห็นอยู่บ่ ซึ่งมาตอนนี้เฮาก็จะได้ไปว่าเออได้แกะส่งแกะเสือ เพื่อลงไปไล่ปลาให้เขานะทุกคน เฮาก็ต้องเป็นเนาะ ตอนนี้เฮาก็สอนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นกระตุกเลยนะ มันเป็นแบบว่าปลาซิว ปลาซิวปลาซิว จังซี่แหละเออเบิ่งเอาชีวิตนะเบิ่งเอา ง่ายๆเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็สิแกะส่งกันทุกคน แกะส่งลงไปไล่ปลาให้เขานะ โอเคทุกคนขออนุญาตแกะส่งก่อนโอเคนะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เฮาแกะได้ส่งเนาะเออ แกะได้ส่งขาขายาวออกตอนนี้เฮาก็สิลงไปลง เนี่ยมาแล้วบ่มาแล้วบ่ โอ้ ตอนนี้เขากำลังมาเนาะ เฮ็ดจะเฮ็ดจังได๋ซะ <laughs> ถ่ายเลยสิเป็นหยังเนาะ ใช้ได้อยู่บ่ให้มันได้แล้วเว้ย
บ่ได้นะ
อันหยังจังได
ว่าบ่เห็นหรอกจ้ะ
อันนี้คือทีมงานของข่อยเนาะ ตัวนี้ก็คือเฮาสอนแล้วเนาะ ตอนสอนนี่เฮาก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเลยว่าเออมันก็ฝนตกหน่อยนึง ตอนนี้เฮากำลังเตรียมข่อยไปไล่อยู่ไสนี่ ไล่อยู่เทิงบ่ ทีมงาน Care Studio นั่นเองเนาะ ตอนนี้เฮาก็สินำคนเข้าไปก่อน ไล่เทิงบ่ โอ้ ตอนนี้เฮาก็ได้ ซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็สิขึ้นไปไล่อยู่เทิงทุกคน เบิ่งเทิงบ่ เว้าอีหลีบ่นี่โอ้หลายหลายเว้ย เห็นบ่ทุกคนฮะ เฮาก็เป็นแบบว่าเออได้ขึ้นได้หน้าที่แบบว่าไล่ป้ายเขานะ เอา ได้บ่ ฮะ เอาเอาอีกเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแผนนี่เลยเว้ย Let's go เห็นบ่ จังไหนได้บ่ โอ้ ลึกลึก นี่เขาว่าสอนสอนหยังสอนป้าเขาคือสอนกุ้งว่ะ เก็บเก็บอยู่หลุมเลยฮะ อย่าฟาวเลย ค่อยลงไปก่อน ใส่ใส่โอ้พี่ลือเว้ย
จะหลุดออก
นี่คือปลาหน่อยเนาะ อู้จะเบิ่ง
ปลาซิว
ปลาซิววะนี่ <laughs> เอาเก็บเก็บ ข่อยถือกล่องเองข่อยเสียดายว่า เบิ่งเอาปลา
ข่อยลอยหาหมู
ปลาซิวเนาะ กวดไปวางเฮ็ดอันนั้นปลาหยังซอยดิบเนาะคักอยู่เนาะกุ้งเต้นกุ้งเต้นเนาะ โอ้เต็มกระตุกเลยว่าเฮ็ดจังได๋เฮา
ที่มันเหี่ยมันหัว
อู้เรือเลยนี่ เหลือเฟือ เหลือเหลือทุกคน
อย่าง
ใส่
ทีมงานทีมงานเฮ็ดจังได๋ครับบัดนี้ไปเอากระตุกใหม่บ่ เป็นคู่อันนั้นน่ะ คู่เล็กนั่นจะเอาฮะ อู้มันเหี่ยแล้วอู้มันหลายโพด นี่คือปลาเนาะ โอ้
โอ้ย บ่ได้ซ้ำ เฮ็ดได้ของกูว่ะ
เฮ็ดจังไดก่อน อู้เถี่ยวลองเดียวเนาะลองเดียวบักสนัดหนึ่ง
เออ สลัดเกิน
คือปลาน้อยที่สิไปเฮ็ดจังได๋กินเนาะนี่อู้บ่จังได๋
โอ้แฮะเสร็จ บูกับก้อย
อืม โอ้พอดีเต็มตุก คุเฮาบ่ได้เอามา โอ้ตัวนี้น้อยก็เหี่ยเว้ย
ซีมกินดิบ
ลองลองลองโซ่ดีไปกะจะกะบ่ ฮาน
ลื่นลื่น
คันมีคันมีแจวพอกะเนาะ อันนี้มันบ่มีแจวจ้ะบางที
ข่อยบ่กล้าสู้กอง
ลื่นโลด
กินนี่นะ
กลืนกลืนเอาดิบ
แน่ไผกะจะกะบ่
ๆอืม ใช่ละฟ้ากระตุก
<laughs>
โอ้
เฮ้ยมันยังไงนี่มันครบก้อย
เอาอยู่บ่นี่
ยังอยู่บ่
สนัดเนาะผู้ อันนี้คือหวยเนาะ
เอ๊ะ
หึ อู้จนตื่นเว้ย มันโต
อะไรวะ แกะเลยเลยเฮ็ดแนวนี้
โอ้ก็พอได้อยู่
บ่ประตูมันบ่ตายขึ้นมา
อันนี้คือทีมงานของข่อยเองเนาะเออ ข่อยก็เป็นเออเป็นพระเอกหน่อยหนึ่งเนาะอยู่ทั้งโคกเลยอีถือนะถือปลาถือนะถือปลา มันนี่ มา
เรือเรือมันเป็นห่วง
อูมา ขอถือเอง
จับ
นี่ทุกคน มีแต่ปลาเลยนี่ เต็มกระตุก อยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะอยู่ห้วย นี่จ้ะเมื่อกี้ฝนก็ตกอยู่เงี้ยไอ้วะนี่
เอาเอาเอาอีกจักบาทหนึ่ง
เอาจากบาทนึงเนาะอันอยู่นี่
ไปไล่ไปไล่
ซึ่งว่าตอนนี้เขาก็เอาอีกเขาก็ได้หน้าที่ไปไล่คือเก่าเนาะซึ่งว่าเขาก็ได้หน้าที่ไปไล่ป่าให้เขาคือเก่าทุกคนโอ้ไล่ก็ Let's go เอ้าเบิ่งหวยบรรยากาศอยู่หวย
เหยียบเลย
เดี๋ยวเลยวะ
ที่จะบ่มีนะมืดแล้วบ่จ๊ะโอ้ยบ่มีซ้ำ
มันบ่อันนี้แหละ
มันดีมันดี
เทซอยนี่จ้ะ
แต่มันมันโค้งไปทางนี้
มันอยู่แถวกลางจ้ะโอ้ดินเด็ดเด็ดเด็ดอยู่เว้ยพ่อบ่มาคืนเฮาโอเคนะทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็สิขืนเนาะเพราะว่าปลามันก็เออมันบ่เห็นเฮาก็ขืนขืนเฮาก็เป็นแบบว่าเออมื้อนี้เฮาก็เป็นคนถือนี่นะถือปลาแล้วเขาก็เป็นคนสอนเนาะเพราะว่าเฮาก็เออจังซั่นเลยตอนนี้เฮาก็สิขึ้นเมื่อสำนี้ก็เหลือแล้วสำนี้ลูกหนึงล่ะเมื่อเมื่อนี่เฮาก็สิขึ้นเนี่ยทุกคนสำนี้ก็คือว่าเหลือกินเนี่ยเนาะมาเฮาขึ้นไปหาทีมงานของเฮาเนาะพอเลยว่าสนิทว่ะเราไปใส่เลยโอ้ไปพุ่นเลยพอแล้วสนิทเฮามีเตรียมเมื่อเนาะโอเคนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่าเฮากับเออมาสอนปลาน้อยหรือว่าปลาซิวนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคน